ยังไม่เกิดอะไรขึ้น อ๋อ รู้แล้ว ด้านบนครับผม จ่าเต็มหัว โอ้โห เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม YOLO ยมทูตสังหารมนุษย์นั่นเองนะครับ แม่สำหรับตอนนี้ก็กลับมาพบกับเจ้ายมทูตกันอีกแล้วนะครับผม โดยที่ในเกมนี้นะครับ เราจะต้องวางแผนนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้เกิดเหตุการณ์นะครับ ที่ทำให้มนุษย์นี่ตายเยอะที่สุดเพื่อเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณนั่นเอง แม่ฟังดูเป็นยมทูตที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับผมสำหรับในเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับการเก็บวิญญาณในวันนี้นะครับผม เอาละตอนนี้นี่เล่นกันเลยเถอะ โอ้โห สวัสดี ตอนนี้นี่ฉันรอมานานแล้ว อยากจะทำงานให้เสร็จสิ้น อ่า โอ้โห นี่ก็คือเป้าหมายในวันนี้ ขอโทษนะ พวกแกนี่ถูกขีดชะตามาให้ตายวันนี้ ไหนดูสิ อู้ด้านบนนี่รู้สึกว่าจะเป็นป้ายร้านนะครับผม มาปึ๊บคลิกเข้าไป อ้าว โอ้โห ตายเยอะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย อ้าวสะดุด <laughs> เรียบร้อย ได้รับวิญญาณครับผม โอ้โห และนี่ก็คือของรางวัลที่เจ้าจะได้ ดูสิห้าสิบเหรียญ โอ้โห ได้โคตรน้อย แย่จริงๆ เป้าหมายในวันนี้เป็นคนงานสองคนกับเหมือนจะเป็นนักดนตรีอีกคนหนึ่ง อ่า รู้แล้วครับผม นี่ก็คือเลื่อยใช่ไหม หยิบขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เอามาใช้ตัดขาตรงนี้ครับผม ปุ๊บ นี่อ่าไม้หล่น อ้าว โอ้โห ตายครับผม วางแผนการฆ่าแบบแยบยลให้มันเหมือนกับเป็นอุบัติเหตุนะครับ ยี่สิบ ได้น้อยจริงๆ อู้ เป้าหมาย มีสองคนงั้นล่ะ เอ๊ยยังไงกันดีนะ ด้านซ้ายล่างนะครับ จะเป็นตัวบอกว่าสามารถทำอะไรกันได้บ้าง อืม ตรงนี้นี่ มีรอยแตก มา โอ้โห เรียบร้อย อุ้ย หนู ยังไงวะเนี่ย ออกมาแล้ว ไม่ อุ้ย ไฟช็อต <laughs> โอ้โห ตกใจหนู เสียบไดร์เป่าผมในห้องน้ำนะครับ แม่อันตรายกันเลย จากนั้นก็น่าจะเป็นปุ่มนี้หรือเปล่า เออ ใครน่ะ อือหือ จากนั้นก็ เฮ้ย ปิดประตู ยังไม่เกิดอะไรขึ้น อ๋อ รู้แล้ว ด้านบนครับผม จ่า เต็มหัว โอ้โห เรียบร้อย สุดยอด ปลดล็อกยมทูตตัวใหม่ครับผม ยมทูตแมวเหมียว ไว้ก่อนละกัน มา ตอนนี้ก็อันที่หนึ่ง เจ็ดสิบเหรียญ ก็ยังน้อยอยู่ดี ด่านต่อไป ในวันนี้นี่ เฮ้ย เราจะต้องทำการตัดเชือกนะครับ อ่า ได้สิครับผม ตัดตรงนี้ จึ๊บ อะไรวะเนี่ย โอ้ย แก๊สระเบิดหรือเปล่า เอ้า มันหนีไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย แบบนี้นี่เฟลครับผม ปล่อยให้วิญญาณหลุดรอดไปได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าแบบนี้นี่ หัวจ่ายน้ำมันถูกล็อกไว้อยู่ เราจะต้อง เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ มีความลับอยู่ในนี้ซะด้วย แม่มีการเก็บหัวกะโหลกนะครับ คลิกไปเรื่อยๆ เฮ้ย กุญแจครับผม มาปลดล็อกตรงนี้ โอเค เทน้ำมัน ลงพื้นครับผม โอ้โห ความอันตรายนะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นมาออกไปเลยเพื่อนเฮ้ยระเบิดปั๊ม โหดเหลือเกินนะครับยมทูตตัวนี้ชื่นชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมไปให้คะแนนกันนะคราวนี้นี่เอยังไงดีเอ่ยอยู่ในสวนสนุกเปิดประตูเฮ้ยมีปุ่มครับผมรู้สึกว่าตอนนี้อุ๊ยแม่เปิดให้เข้าเล่นนะครับผมนี่แล้วก็เก็บ หัวกะโหลกไว้ก่อนจากนั้นก็กดปุ่มครับผมยังไงดีหยุดนิ่งนะครับตอนนี้เอคลิกไปเรื่อยๆคลิกไปเรื่อยๆเฮ้ยประแจครับผมอุ้ยประแจนี่อ๋อเอามาขันตรงนี้เดี๋ยวผมเอาให้มันหลวมอ่าจากนั้นก็ลองกดปุ่มครับผมเฮ้ยมันสั่นมันสั่นแบบนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยล่วงไม่อ่า ตายกันหมดครับผมโอ้โห โคตรโหดดูสิครับอุบัติเหตุที่ร้ายแรงยมทูตตัวใหม่กำลังจะถูกปลดล็อกครับผมชึบ โอ้โหไม่ได้แม่เสียดายช่างมันก่อนนี่คืออะไรเอ่ยเวิร์กช็อปเราสามารถทำการเอาเงินนะครับมาปลดล็อกตรงนี้ได้นี่กดตรงนี้เพื่อเก็บแต้มงั้นเหรอโอ้โหเหมือนเป็นขุมนรกนะครับเก็บเจ็ดสิบเหรียญโอ้โหไม่เคยจะได้ดีตรงนี้นี่เราต้องสับคันโยกได้สิครับผมสับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอ๋อเลื่อนแบบนี้ได้ครับผมจากนั้นก็น่าจะเป็นการตัดเชือกอ้าวโอ้โหตายคนเดียวเดี๋ยวก่อนมีประแจตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะมาเก็บอันนี้ก่อนแล้วก็ไขด้านบนปึ๊ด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 อุ้ยล่วงลงมาแล้วยังไงต่อดีปึ๊บปึ๊บโอ้โหเลื่อนมานี่ตัดครับผมจึ๊บ กระเด้งอ้าวตายคู่โอ้โห แบบนี้นี่เองสามารถเลื่อนได้มากขึ้นโอ้โหยมทูตฟักทองไว้ก่อนนะครับด้านขวาเย่สี่ร้อยครับผมคราวนี้ได้เยอะเอาละสำหรับคราวนี้ก็วิศวกรที่ดวงกุดนะครับมีของซ่อนตรงนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ยอู้ยืดตรงนี้ได้ลองตัดชึบชึบเอาไม่ได้ครับผมแม่เส้นนี้นี่ค่อนข้างจะหนามีกล่องเอากล่องไปไว้ที่ตรงนี้งั้นเหรอจากนั้นก็อุ๊ยกดปุ่มครับผมแล้วไงต่อวะเนี่ยเราต้องค่อยๆเฮ้ย เอ้า มีครีมตรงนี้ด้วยอ๋อ รู้แล้วครับผมมาคราวนี้นี่เลื่อนมาตรงนี้เอาครีมตัดเหล็กตัดตรงนี้ไปเลยชับไม่โอ้โหหัวแบะไปสิแม่อันนี้นี่เป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะเกิดได้ยากใช่ไหมเอ่ยอุ้ยเสียดายยมทูตโจรสลัดนะครับมาด้านขวาโอ้โหสี่สิบน้อยจริงๆโอ้คราวนี้นี่เป็นนักโทษที่อยู่ในคุกงั้นเหรอดูสิมีอะไรบ้างเอ่ยอุ๊ยนี่ก็คือแฉลงอู้ตรงนี้มีชีสด้วยรู้สึกว่าแผนการคราวนี้นี่ค่อนข้างจะยากเย็นนะครับอุ้ยตรงนี้มีหนูอู้มีปุ่มซะด้วยเปิดตรงนี้ยังไม่พอสับสวิตช์ได้ไหมเอ่ยยังไม่ได้ลองแบบว่าใช้ตรงนี้ไขตรงนี้ไม่ได้ครับผมเอาละเปิดสองปุ่มแล้วก็คนนี้นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไขตรงไหนดีเฮ้ยชึบเฮ้ยหลอดไฟแตกโอ้โห เปิดปุ่มครับผมอ้าวอุ้ยตำรวจตาย แล้วไงต่อต้องโดนสับสวิตช์ครับผมฮึบโยกอ้าวรั้วไฟฟ้า <laughs> แม่ตายกันให้หมดโอ้โห ขอไปดูที่เวิร์กช็อปหน่อยสิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บอันนี้ก่อนนี่ก็คือนรกเสียงทรมานนะครับคนที่ตกนรกขุมนี้นี่ต้องฟังเสียงที่ดังตลอดเวลาไม่ได้หลับไม่ได้นอนทรมานเหลือเกินสามารถอัปเกรดได้ด้วยต่อไปก็เป็นขุมนรกวันผันไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนฟาดครับผมแม่โดนทรมานต่อไปก็คือขุมนรกบาร์บีคิวอ่าโดนปิ้งย่างตลอดเวลาครับผมอ่าฮ่าเป็นแกนี่ก็คือขุมนรกที่แกสมควรจะโดนเอาละตอนนี้ก็ลุยกันต่อนะครับนำคนบาปลงสู่นรกอืมสำหรับตรงนี้นี่เป็นการอุ้ยหมุนเจอโจรนะครับแอบเข้ามาปล้นธนาคารลองแบบว่าอืมยังไงดีกดปุ่มหรือว่ากดลิฟต์ไม่ใช่ครับผมเราต้องอุ้ยได้ครีมเอาครีมนี้มาตัดอะไรกันดีนะตรงนี้มีปุ่มด้วยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่ตำรวจมาแล้วมันกำลังจะหนีเออไม่เห็นมีอะไรเลยเอาหนีไปได้ครับผมเอาใหม่นะครับแม่คราวนี้นี่เราต้องรอบคอบมากกว่านี้สมมุติว่าเอาครีมนี้ตัดตรงนี้ได้หรือเปล่าเอ่ยตัดได้อ่า เป็นร่องไว้ก่อนจากนั้นก็เปิดแล้วกดปุ่มเอาละลิฟต์คราวนี้นี่ตกแน่นอนอ้าวตายหมด ไม่เหลือสักคนแม่ลิฟต์ตกปลดล็อกอะไรเอ่ยยมทูตโจ๊กเกอร์มาตรงกลางสามร้อยเหรียญเออเยอะใช้ได้ไหนดูสิคราวนี้นี่เป็นนรกอะไรเอ่ยเฮ้ยมาแขวนไว้ตรงนี้แล้วก็โดนแส้ฟาดงั้นล่ะไม่ใช่สิเป็นนรกที่เหมือนจะเป็นของเล่นแมวนะครับแม่กลายเป็นของเล่นแมวไปแล้วตอนนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยขอลองอัพตรงนี้นะครับเฮ้ยมีการเพิ่มสิ่งต่างๆนะครับผมให้สวยงามมากขึ้นเอาละนรกบาร์บีคิวเพิ่มจำนวนยมทูตไม่ใช่สิยมพบาลใช่ไหมมานะครับผมแม่สองตัวกันเลยฮ่าฮ่า ลุยด่านต่อไปกันเถอะตอนนี้เอาเฮ้ยกดผิดปะลุยเอข่าวดีนี่เก็บกระโหลกไว้ก่อนเราจะลองดูว่ามีของอะไรกันบ้างมีครีมครับผมจากนั้นก็เฮ้ยอะไรเนี่ยวิ่งมาทางนี้อุ้ยกดตู้ได้ครับผมลองเอาอันนี้ตัดตรงนี้ได้ครับผมอ่าหล่นมาแล้วเป็นลูกศรจากนั้นนะครับกดปุ่มตรงนี้อีกอุ้ยมีของแล้วก็โอ้ใส่เข็มได้หมุนนะผมปั๊บปั๊บรถไฟมาแล้ว เอ้า อะไรวะเนี่ยวิ่งตามรถไฟไม่ใช่ครับผมโอ้โหโคตรยากบอกเลยมาเก็บของไว้ก่อนแล้วก็ตัดตรงนี้ปั๊บคราวนี้นะครับเราจะอุ้ยถังขยะร่วงอ๋อน่าจะทำให้ลื่นล้มครับผมแล้วก็เปิดตรงนี้ดูสิปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยลื่นหล่นมาแล้วเฮ้ยลงมาช่วยมารถไฟมาพอดีอ้าวโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห ยมทูตนินจาจะได้ไหมเอ่ยแม่ไม่มีโชคซะเลยเอาละเจ็ดสิบเหรียญแม่ได้น้อยอีกแล้วอุ้ยคราวนี้นี่อยู่ในท้องทะเลเป็นแบบว่าอควาเรียมนะครับพิพิธภัณฑ์งั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอุ้ยมีห้องเปลี่ยนชุดอ่าเปลี่ยนชุดมาแล้วแล้วไงต่อลงไปเล่นน้ำสิครับนี่มีการชวนเล่นน้ำเอาละจากนั้นก็ขอทำการเปิดตรงนี้ได้ไหมอืมอยากจะให้ฉลามเข้ามากินเหลือเกินมีส่วนไหนที่สามารถกดได้ไหมเอ่ยกดไปเรื่อยๆอ๋อประตูนี้ก็ยังไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้หมุนได้อ๋อนี่ครับผมเปิดตรงนี้มีแมงกระพรุนลองกดดูสิปึ๊บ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 ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยอ๋อ เราสังเกตจากบนหัวของปลาหมึกนะครับจะมีสีนี้มาลองเรียงสีกันดูอ่าได้กุญแจครับผมเอากุญแจมาไขตรงนี้ปึ๊บนะสามารถหมุนเปิดตรงนี้ได้ปั๊บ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 เฮ้ยไม่ฉลามมาโอ้โหโดนฉลามกิน <laughs> อ้า ตายหมดเลือดกระฉูดโอ้โห ปลดล็อกเนี่ยผมเฮ้ยได้ด้วยยมทูตโจรสลัดใช้ได้ใช้ได้ห้าสิบเหรียญสำหรับในวันนี้นี่ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันนะแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดตอนหน้าของเกมนี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมนะครับ